สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระสองพระนะครับ พูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคย ก็วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะครับนี่ เป็นยุคปลายท่านนะพี่ๆนะเป็นเชือกไนลอนเขียวนะครับนี่นะครับ นี่นะครับเนาะ เชือกไนลอนก็มีความเก่านะครับแล้วเชือกไนลอนเขียวนะครับเล่นหาเป็นยุคปลายท่านนะครับสากลแน่นอนนะครับเนาะ แล้วก็ดูนี่นะครับ ดูโลหะนะครับเนาะ ยุคปลายท่านก็คือนะครับเนาะท่านมรณภาพปี2518นะครับราวๆนั้นเห็นไหมครับดูนะเห็นไหมครับ เก่าถึงยุคไหมครับนี่ เห็นไหมครับ เก่าถึงยุคสบายๆครับพี่ๆนะครับแล้วก็นะครับ ทุบหัวท้ายนะครับทุบหัวท้ายนี่เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับอีกอย่างหนึ่งเห็นไหมครับ เนี่ยดูความเก่านะพี่เห็นไหมครับ นะครับยุคปลายนะครับก็คือยุคช่วงท้ายๆก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะครับก็ท่านมรณภาพราวปี18นะครับลองดู เห็นไหมครับ เก่าถึงยุคสบายๆครับนะครับ นี่นะครับเนาะ เป็นนะครับตะกรุดยุคปลายท่านนะครับเดี๋ยว เราก็มาดูแนวทางการเล่นหานั่นแหละนะครับเห็นไหมครับ ดูโลหะนะครับโลหะมันหลอกกันไม่ได้ครับพี่นะความเก่านะครับ ที่เราเห็นนะครับเอาง่ายๆนะครับนะปี18พี่ดูนะครับ ไปดูเหรียญพวกเหรียญปั๊มนะทองแดงเก่าๆในยุคปีหนึ่งกว่าไหมครับนะวันนี้จะมีวันนะคาบตะกันต่างๆอย่างเงี้ยเกาะนะครับนะลองไปไล่ดูได้ นะครับเพราะผมบอกมันต้องอ้างอิงได้นะครับมันต้องมีตัวเปรียบเทียบอายุได้นะครับเนาะ ไปหาดูเหรียญปีหนึ่งกว่าครับนะครับคาบตะกันต่างๆอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็นของธรรมชาติของโลหะเก่านะครับเนาะ เนี่ยนะครับเนาะ นะครับส่วนไอ้เชือกเขียวก็เป็นไอ้นั่นของท่านอยู่แล้วนะครับเป็นยุคปลายจะมีลายธงชาตินะครับเชือกเขียวเชือกแดงอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นของ หลวงพ่อทบอยู่แล้วนะครับก็นะครับเดี๋ยวนะครับอยากจะฝากบอกเพื่อนพี่ FC นะครับเนาะค่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะครับเนาะค่อยๆฟังไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมจะบอกราคาแบ่งปัน <laughs> นะครับอยากให้ฟังไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นะครับ ก็นะครับเดี๋ยว เรามาดูแนวทางการเล่นหานะครับ เห็นไหมครับนะจะมีเชือกเขียวกับเชือกแดงเห็นไหมครับเป็นไนลอนเห็นไหมครับนี่นะครับเนาะโผล่ขึ้นมาก็เห็นเลยนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะเชือกเขียวไนลอนเขียวเห็นไหมครับ นี่ นี่เห็นไหมครับดูไนลอนเขียวนะครับแล้วดูทุบหัวท้ายนะครับเนาะ นะครับก็คือนะครับของท่านจะมีก็ทั่วไปนั่นแหละครับนะตะกรุดโทนก็ผู้ชายถูกไหมครับตะกรุดสาริกาก็ผู้หญิงหรือว่าคนตัวเล็กหน่อยนะครับตะกรุดโทนท่านก็5นิ้วนะครับมันก็เป็นตามธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ดอกนี้นะครับ3นิ้วครึ่งนะครับเนาะ ราวๆ3นิ้วครึ่งนะครับเนาะเป็นสาริกาย่อมลงมาหน่อยนี่นะครับเนาะ นะครับแต่เมื่อพี่ดูนะครับเนาะวันนะเชือกเห็นไหมครับ เชือกกะโลหะเห็นไหมครับของปี1กว่าที่ผมบอกไปนะครับเนาะมันหลอกกันไม่ได้ครับนะครับไม่มีนะครับ เห็นไหมครับ นะเชือกเขียวเห็นไหมครับอันนี้ คนละเว็บนะครับอันนี้เป็นของเว็บพระนะครับเดี๋ยว <coughs> นี่นะครับเนาะ อันนี้เว็บพระนะครับเนาะอันนี้ปลาล้านนาไหมครับ อ๋อเขาดอกเดียวกันเขาลง2เว็บนะครับเห็นไหมครับนะ ก็ดูไปเรื่อยๆเห็นไหมครับเชือกเขียวนะครับผมนะอันนี้2กษัตริย์นะครับเนาะ อันนี้ไนลอนแดงนะครับผม นี่นะค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะพี่เห็นไหมครับไนลอนเขียวนะครับเนาะ ก็มีท่านสร้างนะครับชัดเจนครับนะครับอันนี้เป็นของ พันทิปนะครับเดี๋ยว อ้าวทำไมค้าง <laughs> นี่นะครับเนาะเห็นไหมครับไนลอนเขียวนะครับเนาะ นี่เห็นไหมครับไนลอนเขียวนะครับเนาะ นะครับท่านมีสร้างชัดเจนนะครับก็คือเชือกไนลอนก็มีอยู่ในยุคท่านนั่นเองนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ นะครับคือแนวทางการเล่นหานะครับแล้วเราก็ มาดูที่พระเรานะครับเนาะ ว่าแบบนี้นะเขาเล่นเป็นของหลวงพ่อนะท่านมีสร้างนะไนลอนเขียวนะอะไรอย่างนี้นะครับเนาะมันก็ ประมาณนี้นะครับเนาะคือเล่นพระนะไม่พี่นะครับเนาะ นี่นะครับไนลอนเขียวนะครับเนาะ นี่นะครับไนลอนเขียวเห็นไหมครับนะก็มีสร้างเรื่อยๆครับนะครับก็มีการสร้างนะครับเนาะ นี่ นะครับเห็นไหมครับตะกรุดสาลิกาที่ผมบอกไปเห็นไหมครับดูนะครับเนาะเพราะผมบอกนะครับตะกรุดโทนก็คือมี5นิ้วนะครับเนาะสาลิกาก็คือย่อมลงมานะครับ3นิ้วครึ่งนะครับเห็นไหมครับจะดูเชือกเขียวแล้วดูโลหะเห็นไหมครับ สาลิกานะครับเดี๋ยว นี่เห็นไหมครับสาลิกาก็คือย่อมๆลงมานะพี่แล้วดูวันณะเชือกเห็นไหมครับ เชือกกับวันณะโลหะนะครับที่ผมบอกไปนะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับเนาะแล้วก็วันณะโลหะนะครับ เนี่ยให้กล่าวถึงยุคท่านนะครับเนาะปี18นะครับเนาะเนี่ยดูให้เก่านะครับ ถ้าเทียบเทียมโลหะไม่ได้ก็ไปหาเหรียญปี18มาดูนะครับเนาะ นะครับโลหะอะไรนะครับ มันเก่ามันก็เหมือนกันนั่นแหละ <laughs> มันไม่ได้ประหลาดอะไรกว่ากันนะพี่นะครับ นี่นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เพราะวันหน้านะครับมันก็เป็นธรรมชาตินะครับคนแก่ไหมครับ จะแก่อายุ70-80มันก็เท่ากันมันก็แก่เหมือนกันนะครับเนาะ ถูกไหมครับ เนี่ยนะครับเนาะที่ผมจะบอกนะครับเนาะ ก็อ่ะนะครับผมจะบอกนะครับเนาะ แบ่งปันนะครับเนาะ ก็คือนะครับเนาะผมพูดตรงๆนะครับเนาะ <coughs> ดอกนี้นะครับเนาะ ผมได้มาหลักร้อยนะครับเนาะผมได้มาหลักร้อยนะครับผมก็แบ่งปันหลักร้อยนะครับเนาะ คือบอกราคานะครับนะร้อยเท่าไหร่ผมไม่บอกนะครับ ทักไลน์มาถามนะครับถ้าผมบอกราคาไปเลยแล้วมันจะมีปัญหากับผมนะครับ เดี๋ยวจะมีคนทักเฟซทักไลน์มาปิดในเฟซปิดในไลน์แต่ผมบอกราคาไปบางคนปิดหน้าช่องเนี้ย ปัญหาเกิดเพราะของมีชิ้นเดียว นะครับเนาะเอาเป็นว่าราคามาทักไลน์มาคุยกับผมนะครับแล้วก็ แต่หลักร้อยแน่นอนนะครับผมนะ แล้ว ก็จะได้ปิดจะได้ไม่มีปัญหานะครับเนาะเวลาจะพูดอะไรมันเกิดปัญหากับตัวเองเราก็ไม่พูดเท่านั้นเองนะไม่มีแบบ นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับเนาะนะครับเวลาไปพื้นที่ท่านนะครับเนาะเวลาไปตากไปอะไรนะครับเนาะนะครับ ตะกรุดยุคปลายหลวงตะกรุดยุคปลายของหลวงพ่อทบพวกเนี้ยนะครับเนาะนะครับมีหลักพันนะครับ 2,500 3,500 นะครับเวลาไปตากนะครับเนาะนะครับแต่ผมอยู่ทำมาหากินที่สมุทรปราการนะครับเนาะ นะครับ ก็อยู่นอกพื้นที่ท่านนะครับเนาะ มันก็เลยได้ของแบบ ที่ราคาไม่ค่อยแรงนะครับแต่ของนะครับ ไปหาในพื้นที่ท่านนะครับ ตากนะคนศรัทธาหลวงพ่อทบเยอะนะครับราคาต้องมีแบบ แล้วมันก็จะมีง่ายๆนะครับพวกแผง พวกแบบว่าที่เราไปเจอแบบ เวลาเราไปเดินเล่นนัดพระนะครับจะมีแผงจรที่เขาไปเพชรบูรณ์อุตรดิตถ์เขาไปทั่วครับพวกนี้นะครับ เขารู้ว่าเขาจากตากเขาต้องไปเพชรบูรณ์อย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะรู้ราคาเล่นหาเขาก็ 2,500 3,000 นะครับเนาะเชือกเขียวหลวงพ่อทบนะครับเนาะจะบอกไว้สำหรับคนที่เฮ้ยมันเห็นราคาอย่างนี้มันไม่ใช่นะครับเนาะ พื้นที่นะครับพันนะครับเนาะหลักพัน 2,500 3,000 เหมือนกันนะครับยุคปลายท่าน นะครับอันนี้คืออยากจะบอกกล่าวกันนะครับสำหรับคนที่ แบบว่าพาณิชย์ละกันนะครับเนาะสำหรับพาณิชย์นะครับเนาะ นี่นะครับนะ นะครับ นะครับก็เมื่อวานเนี้ยผมพอดีวันตรุษจีนนะครับมันก็มีเล่าเรื่องประวัติส่วนตัวนะครับเนาะบางคนก็อาจถามทักมาถามว่าเอ๊ะทำไมผมถึงเลิกเป็นเซลล์ที่ว่า ผลิตขายผลิตซองโทรศัพท์นะครับนะผลิตซองโทรศัพท์นะครับแล้วผมก็ไปวิ่ง ผลิตซองโทรศัพท์เองนะครับก็จ้าง เพื่อนกันที่เป็นคนเย็บนะครับนะผมก็ไปตัดหนังตัดงานที่โรงเรียนใหญ่นะครับเนาะ มีบล็อกตัดแล้วก็ไปให้เพื่อนเย็บแล้วก็วิ่งส่ง แล้วก็ไปรับของจากเสือป่าพวกเคสพวกอะไรนะครับนะที่ผมไปขาย บุรีรัมย์นะครับเนาะห้างเดียว 80,000 นะครับ 80,000 นะครับชัยภูมิก็ 6-7 หมื่นนะครับเนาะ นะครับคือกำไรดีทำไมบางคนถึงว่าทำไมถึงเลิกอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเลิกถึงไม่ได้ทำบัญชีอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ ก็คือตอนนั้นนะครับตอนนั้นนะครับเนาะคือแม่ผมอะนะครับคือแม่ผมแก ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเนาะก็คือแกเป็นนั่นเป็นนี่แล้วก็คือมีตรวจนะครับ มีตรวจแบบ ขอโทษนะครับต้องตัดชิ้นเนื้ออะไรไปตรวจจะเป็นเนื้ออะไรเนื้อร้ายเนื้อดีอะไรนั่นแหละนะครับแล้วมันหลายรอบนะครับเนาะ แล้วตอนนี้ครับนะครับแล้วแกอยู่กับผมอยู่ที่วงเวียนใหญ่นะครับที่วงเวียนใหญ่นะครับแล้วตอนนี้นะครับเนาะ ก็คือกรุงเทพนะครับแล้วแกใช้สิทธิ์บัตรอะไรนะบัตรทองบัตร30 บาทนะครับเนาะ นะครับแล้วมัน <coughs> แล้วมันรอคิวนานครับนะครับมันรอคิวนานครับจะตรวจอะไรมันต้องนัดมันต้องเนิดอะไรวุ่นวายไปหมดนะครับเนาะ แล้วตอนนี้มันมีคนเป็นเหมือนกันอยู่ที่บ้านแม่ผมนะอยู่ที่ยโสธรนะครับเนาะ นะครับแล้วเขาคือคิวไม่เยอะอะไรมันก็ว่องไวนะครับเนาะเพราะมันมีศูนย์ทางเนี้ยนะครับอยู่ที่อุบลนะครับเนาะมันก็ว่องไวนะครับเนาะ แล้วแกก็ อยากจะกลับไปอยู่ที่ยโสนะครับตอนนั้นแหละที่แกกลับไปอยู่ที่ยโสนะครับเนาะผมก็เลยเลิกตลอนไปต่างจังหวัดนะครับเนาะ นะครับเพราะเมียผมท้องลูกคนแรกด้วยนะครับแล้วผมไม่อยากจะให้เขาอยู่คนเดียวนะครับคือพ่อกับแม่ผมนะครับนะคือย้ายจากที่ วงเวียนใหญ่ไปอยู่ที่ยโสธรนะครับก็ แต่โรงพยาบาลที่ยโสผมขอชมนะครับดีมากๆนะครับเนาะ ดีมากๆครับนะครับจัดการเรื่องนี้เร็วดีนะครับเนาะเร็วมากๆนะครับเนาะดูผลอะไรเสร็จตรงนี้แกก็สุขภาพแข็งแรงแล้วนะครับก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับเนาะ คือตอนนั้นนะแกปุบปับปุบปับนะครับแกก็จะไปเลยนะครับแกก็คือแกห่วงโรคภัยไข้เจ็บแกนั่นแหละนะครับจะตรวจจะเติด แกก็ไปเลยนะครับเนาะ ไปเลยแล้วตอนเนี้ยนะครับ คือเมียผมท้องลูกคนแรกนะครับเนาะ <coughs> ท้องลูกคนแรกนะครับแล้วก็คือ แกจะไปเลยผมก็ถึงแบบ ผมก็เลยไม่อยากให้เมียผมอยู่คนเดียวนะครับผมก็เลยต้องเลิกออกต่างจังหวัดแล้วผมก็มาทำอย่างอื่นแทนนะตอนนั้นนะครับเนาะตอนนั้นนะครับ ก็ของล็อตสุดท้ายที่ผมเติมของไปที่ซื้อจากเสือป่ามาจะ 3-4 หมื่นนะครับผมไม่ได้ขายนะครับผมไปเล่ขายตลาดนัดที่บ้านแม่ที่ยโสธรนั่นแหละขายแบบขาดทุนเลยนะครับได้คืนมาประมาณ10,000 กว่าบาทเองนะครับที่เหลือก็แจกอะไรไปหมดนะครับเวลาเลิกก็เลิกเลยของบนรถก็ นะครับให้เพื่อนเซลล์ต่างจังหวัดไป <laughs> ขายทิ้งหมดเลยนะคือเลิกผมเลิกเลยนะครับเนาะ นะครับ ก็ ตอนนั้นนะครับที่ผมวิ่ง ขายเคสโทรศัพท์ขายซองโทรศัพท์เนี่ยนะครับก็คือผมขายดีผมก็เอาตัวเองรอดนะครับแล้วเมียผมนะครับ ทำงานบริษัทนะสำนักงานบัญชีนะครับ เป็นรองผู้จัดการนะครับเป็นรองผู้จัดการเงินเดือนก็ประมาณ 40,000 นะครับ 40,000 แล้วก็โบนัสก็เป็นแสนนะตอนนั้นนะครับนะตอนนั้นนะครับโบนัสเป็นแสน นะครับก็คือผมก็ทำของผมแฟนก็ทำของแฟนแล้วก็มีรับจ็อบรับทำบัญชีอย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็คือยังไม่ได้จดตั้งบริษัทก็คือรับจ็อบนะครับเนาะ และตอนนี้ครับนะครับพอแฟนท้องนะครับพอแฟนท้องแล้วตอนนี้ สำนักงานบัญชีทั่วๆไปทุกคนก็น่าจะรู้นะครับเขาจะ มีการพูดคุยกันว่าคนท้องนะครับ เขาไม่อยากให้คนท้องทำงานนะครับเพราะทำงานบัญชีมันเครียดนะครับแล้วมันนอนน้อย ช่วงปิดงบเนี่ยเขาแทบไม่ได้นอนกันเลยนะ ใครทำงานสำนักงานบัญชีน่าจะรู้ดีนะครับเนาะมันเหนื่อยมันเครียดนะครับ ก็คือนะครับแฟนผมก็เลยลาออกมาก็คือเขาก็ไม่ล้างนะครับเพราะเขาเข้าใจครับนะครับเพราะงานบัญชีมันต้องสำหรับคนที่แบบ ความเครียดมันสูงไม่พี่นะแล้วมันนอนน้อยนะครับปิดงบอะไรอย่างเงี้ยมันแทบไม่ได้นอนกันเลยนะถ้าใครคุกคีกับสำนักงานบัญชีจะรู้ดีนะครับ นะครับแต่ก็เขาก็พูดประมาณว่าถ้าคลอดแล้วนะครับถ้าคลอดแล้วก็คืออยากกลับมาก็กลับมาทำได้ นะครับแล้วตอนนี้ครับนะครับพอแฟนผมออกจากสำนักงานบัญชีใช่ไหมครับ แล้วก็มีลูกค้าที่ตอนนั้นยังเป็นงานรองๆรับทำบัญชีนอกนะครับยังเป็นงานรองๆอยู่ไม่กี่เจ้าหรอกนะครับเนาะ นะครับแล้วผมก็เลิกวิ่งงานสองนะครับก็มาอยู่กับแฟนไว้ดูแลกลัวจะเป็นแบบล้มเลิ้มอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปไหนมาไหนเวลาแบบ คนท้องนะครับเราก็มาดูแลเขานะครับ แล้วก็เริ่มต้นจาก งานบัญชีไม่กี่ตัวนั่นแหละนะครับแล้วเราแบบ เราซื่อสัตย์นะครับเรารับผิดชอบงานดีอะไรเงี้ยมันก็ปากต่อปากครับนะครับ มันก็ปากต่อปากมันก็เยอะขึ้นไปเรื่อยๆเยอะขึ้นไปเรื่อยๆเยอะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเรานะครับคือใจผมอะนะครับจดที่ผมจดบริษัทนะครับผมไม่ได้จดเอาโก้หรูอะไรนะครับพอดีรายได้มันส่วนรายได้บุคคลมันเกินครับ นะครับเราก็จดจัดตั้งบริษัทเพื่อที่จะเอารายได้ลงบริษัทคือเข้าใจผมนะครับเนาะ นะครับนะครับเพราะเสียไอ้ภาษีบุคคลอ่ะมันเยอะนะครับแต่ถ้ามีบริษัทมามันก็จะเป็นแบบแล้วเราโตแล้วไงนะครับแล้วมันก็จะมีเรื่องความ มั่นคงความมาตรฐานที่ลูกค้ามี ให้ต่อเราด้วยนะครับก็เลยจดนะครับก็เลยเป็นแบบเป็นมาเรื่อยๆก็ถึงย้ายมา ทางบัญชีเป็นเจ้าของบริษัทบัญชีนี่แหละนะครับมันเป็นเรื่องอย่างนี้นะครับคือผมเลิกทำ ขายวิ่งเซลล์ขายทองผลิตเองขายเองนะผมไม่ได้เจ๊งนะครับแต่มันมีเหตุให้ต้องเลิกนะครับเนาะ นะครับแล้วผมแนะนำเพื่อนๆพี่นะครับผมแนะนำด้วยความแบบ นะครับจริงใจนะครับนะผมถึงบอกตลอดนะครับเนาะ ผมพูดว่า คนจนคนจนคนถึงไม่ค่อยมาบูลลี่ผมเพราะผมก็คนจนครับพ่อแม่ผมจนนะครับเนาะไม่มีปัญญาส่งให้ผมจบปริญญาตรีแหละครับจบม.3 มีบัตรเหลืองเข้ากรุงเทพนะครับเนาะ นะครับ แต่ผมก็อยากจะฝากไว้พี่นะครับเนาะผมเรียนเสริมนะครับเรียนกศน.เรียนรามคำแหงเรียนพาณิชย์การกรุงเทพอะไรเงี้ยผมก็เรียนเสริมนะครับ ผมอยากจะฝากบอกพี่ๆเพื่อนพี่ๆนะครับนะว่าอย่าทิ้งการเรียนนะครับถึงเรา ไม่ได้เรียนมาสูงแต่เวลามีเวลาเสริมอย่างเงี้ยนะครับเสาร์อาทิตย์อย่าทิ้งการเรียนนะครับเนาะ นะครับเพราะเราจนครับนะครับแต่ เรียนไปทำไมนะครับวุฒิการศึกษานะครับมันเป็นใบเบิกทาง มันเป็นใบเบิกทางให้เราได้ไป แสดงศักยภาพในตัวเราใน บริษัทนั้นๆในสถานที่นั้นๆนะครับ สมัครเซลล์ครับ วุฒิม.6 ถูกไหมครับผมจบม.3 มาถ้าผมไม่เรียนกศน.ผมไปสมัครได้ไหมครับ ถูกไหมครับ มันเป็นใบเบิกทางครับนะครับเนาะนะครับ จะเป็นนั่นเป็นนี่วุฒิรับบัญชีรับอะไรวุฒิป.ตรีคุณม.3 คุณอยากทำบัญชีคุณเก่งบัญชี หรือว่าคุณทำสำนักงานบัญชีมาคุณครูพักรักจำมาแต่คุณมีวุฒิม.3 เขารับป.ตรีอะครับ คุณไปทำได้ไหมครับ ทำไม่ได้ครับนะครับมันคือใบเบิกทางครับนะครับ นะครับเนาะ ถูกไหมครับงานเขารับม.6 นะครับคุณก็เอาม.6 ไปยื่นงานเขารับปวส.คุณก็เอาปวส.ไปยื่น งานเขารับปริญญาตรีคุณก็เอาปริญญาตรีไปยื่นถูกไหมครับถ้าคุณไม่มีวุฒิพวกนี้คุณบูลลี่แอนตี้กับการศึกษานะครับคุณทำงานกับเขาไม่ได้ครับคุณมันไม่มีใบเบิกทางจะเข้าไปทำงานกับเขาแล้วก็ไม่ได้แสดงกายภาพที่เรามีที่เราเป็นถูกไหมครับ นะครับเนาะแค่นี้เองนะครับบางคนก็แบบว่า แบบฝังหัวนะครับเนาะแอนตี้กับการศึกษาครับเนาะ ชีวิตไม่ต้องง้อใบปริญญาอะไรก็พูดไปอะไรอย่างนั้นนะมันไม่ผิดครับนะครับแต่ มันมีก็จะดีกว่าไหมครับถ้าเรามีเวลานะถ้าเรามีเวลาถ้าเราไม่มีก็ไปอีกอย่างหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าเรามีเวลาวันหยุดนะครับจะสังสรรค์เมาอย่างเดียวอย่างนั้นก็นะครับก็ต้องยอมรับชะตากรรมนะ แค่นี้เองนะพี่ๆนะครับอยากจะบอกกันนะครับเนาะ นะครับก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องกันนะครับ เป็นนะครับเนาะตะกรุดหลวงพ่อทบยุคปลายนะครับเนาะเชือกไนลอนเขียวนะครับนี่นะครับเนาะ ดูนะครับ ก็ดูนะพี่นะ ดูความเก่าของโลหะนะครับหลวงพ่อทบมรณภาพปี2518นะครับนะราวๆนั้นเห็นไหมครับดูนะครับความเก่าของโลหะนะครับ นี่นะครับเชือกก็เก่านะเชือกเขียวนะครับเชือกเขียวมีในยุคนั้นครับนะครับ มันเป็นเชือกแห่เชือกอะไรที่เขาใช้กันนะครับเนาะนี่ นะครับแล้วก็แนวทางการเล่นหาก็ให้ดูไปแล้วนะครับก็มีการสร้างเล่นหาชัดเจนนะครับเนาะเชือกเขียวท่านนะครับเนาะ นี่นะครับ ดูเห็นไหมครับ เนี่ยโลหะเก่าๆนะครับ นะครับเนี่ยทองแดงเก่าๆอย่างนี้ก็ไปดูเหรียญยุคปี1กว่าๆนะครับคาบตะกันเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นวรรณะโลหะ มันเป็นวรรณะเก่าของทองแดงนะครับเนาะเห็นไหมครับ เนี่ยตะกันต่างๆเนี่ยนะครับเนาะพี่ นะครับ เป็นหลักการเทียบเคียงอายุครับนะครับศิลท่านใช่นะครับศิลท่านใช่ความเก่าถึงยุคนะครับเนาะมันก็ แค่นั้นเองนะวิธีนั้นเนาะ เล่นพระเล่นเครื่องรางนะครับผมนะแล้วก็ดูวิธีการผลิตนะครับ ผลิตด้วยนะครับเก่าถึงยุคด้วยนะครับไม่ใช่ผลิตอย่างเดียวนะครับมันต้องไปด้วยกันหมดนะครับเนาะ1 2 3นะครับเนาะศิลใช่นะครับเนาะศิลใช่วิธีการผลิตได้ความเก่าถึงนะครับเนาะ นะครับจะไม่นั่งดูอย่างใดอย่างหนึ่งผมมองว่ามันไม่ใช่นะครับเนาะ จะไปนั่งมองว่าเฮ้ยมันวิธีการผลิตวิธีการผลิตนะครับเนาะเอาง่ายๆครับนะครับถ้าคุณดูวิธีการผลิตถูกไหมครับ เอาถ้าเขาหล่อโบราณ เดือนก่อนสมมุตินะครับหล่อโบราณเดือนก่อนก็เป็นพระก่อน 2500 สิเพราะวิธีการหล่อโบราณถูกไหมครับ มันไม่ใช่ครับนะครับทุกวันนี้พระ สร้างแบบโบราณเยอะแยะนะครับเนาะสร้างแบบหล่อโบราณเพื่อยึดตามครูโบราณเยอะแยะนะครับเนาะ มันไม่ใช่นะครับเนาะมันดูนะครับมันต้องไปด้วยกันหมดนะครับเนาะ วิธีการสร้างนะครับเนาะเก่าถึงยุคนะครับศิลท่านใช่อะไรท่านใช่มันก็แค่นั้นเองนะพี่ นี่นะครับเนาะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับนะก็ขอบคุณไว้พี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันนะครับเราเสมอมาแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับนะถ้าพอจะได้แนวทางพอจะได้ความรู้นะครับ ในการเล่นพระสะสมพระนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ